สบายดีทุกคนวิดีโอนี้และสถานที่นี้เนาะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ข้าพเจ้าอยากจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมได้มาเห็นครับตาได้มาสัมผัสในตัวจริงนั่นเองเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ธรรมดาแต่บ่ธรรมดาเนเพราะว่าเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์เนาะที่ศาสตร,ราเฮาได้จาลึกและบันทึกเอาไว้ว่า เป็นสถานที่ที่มีผู้เสียชีวิตหลายที่สุดเลยถึง374ชีวิตเนาะจบลงพร้อมกันแบบบอได้สังลานั่นเองก็คือถ้ำปิวเมืองคำแข่งเสียงข่วงถ้าว่าถึงถ้ำปิวแล้วเนาะหลายทานก็จะหู้ชักกันดีในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ดังกล่าเนาะเพราะว่าสถานที่ดังกก่านี่แห่งแม่นตั้งอยู่ถึงผาหินสูงสันเนาะในเขตบ้านบวมลองนั่นเองเมืองคำแข่งเสียงขวงเนาะ ห่างจากเทศบาลของอแข่งเสซนขวางนี่ประมาณ5 7กิโลเมตรเนาะถ้ำปิวนี่เนาะแมนเป็นสถานที่อนุสรสถานเนาะป็นแรงท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ได้อันสัญลญักษณ์แห่งความโหดห้ยเนาะของสงครามในอดีตเมื่อปีคศ1964หา1973นั่นเองเนาะตาม โดยตามยุทธศาสตร์3เกี่ยงข่าเกี่ยงทำลายเกี่ยงและดับศูนย์เกี่ยงนั่นเองถ้าหากว่าถึงประวัติความเป็นมาของทำปิวนี้แล้วแมนเป็นทำทีประสะสชนในเขตท้องถิ่นนี่เนาะเพิ่นไสในการลีภัยในสงครามเนาะแต่มาในวันทีา่า4พฤศจิกปีข้อศอบ968เนาะทำแห่งนี้แมนได้ถืกอกองกำลังทางอากาศเนาะของ สหรัฐอเมริกาเนาะบุกโจมตีและทิมระเบิดทำลายอย่างนักนวงโดยเฉพาะเนาะแมนยน์อนึ่งศูนยเนาะ,ะได้ยิงลูกศนไฟแบบทำลายล่างจากอากาศเนาะซูพื้นเป็นจำนวน4ลูกลูกสศนไฟลูกทำอิฐนี่แมนได้ตกใส่ปากถ้ำและอีก3ลูกแมนเข้าไปด้านในถ้ำเนาะให้ประชาชนเนาะที่อาศัยอยู่ทางในถ้นำจำนวนสามจ็ดสิบสี่คน เสียชีวิตลงพร้อมกันอย่างน่าสังเวชเนาะและก็หดโหดเนาะอันนี้ก็คือโศกนาฏตะกรรมของธรรมปิวเนาะก็ได้กลายเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์เนาะที่คนลาวทางศาต์นี่จะาลึกเอาไว้เนาะเป็นวันเครียดแค้นแล้วก็เป็นวันยืนยันอันโหดกรัร่มเนาะของผู้กอ่อสงครามฮุกหานเนาะที่ทําลายชีวิตของประชาชนในผู้ที่อาศัยอยู่ในดังกล่าวนั้นเนาะแล้ว ตกมาฮอดปัจจุบันนี้เน,ะน,นาะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในทางประวัติศาสตร์ของเมืองคําแข็งเสียงขวักของเฮานี่เองเนาะนี้ก็คือจะเป็นประวัติข่าวๆย่อๆนอ,นอที่ข้าพเจ้านําเสนอในอวิดีโอนี้ถึงยังไงก็ตามนะทุกท่านทุกอย่างมันก็ผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่าเขาต้องอยู่ในปัจจุบันแน่นอนละนะว่ามันก็ต้องมีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวให้เขาได้ศึกษาได้เรัยนรู้อยู่แล้วเนาะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ทีมีหลายๆทานนอนได้เดินทางมาแข่งเส้นขวางแล้วก็ได้เดินทางมาเที่ยวชมในสถานที่ต่างๆนี่ทุกท่านทุบัวนะในขอบเขตบริเวณนี้หันละแมนจะเป็นสุาสานนอรอว่าเป็นจุดทีเพิ่นฝังศพที่เอาออกมาจากทางด้านนอกนั่นเองเนาะในขอบเขตบริเวณทางด้านนี่อันนี้ก็คือจะเป็นจุดนทีเพิ่นเฮดเป็นอนุสรน,นอกเกี่ยวกับ และนึกถึงดวงวิญญาณที่ิ่นเสียชีวิตยอยู่ทงในไนท์ทัมเดี๋ยวในวิอนี้เนาะข้าพเจ้าจะพาทุกคนเข้าไปสัมผัสหอดถังด้านในเลยว่ามันเป็นแนวใดเนาะเขาเลือกไปซ่อใดแล้วมีบรรยากาศเป็นแนวใดเดี๋ยวถ้าว่าท่านใดอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นหับมวีดีโอนี้จนจบเนาะแล้วจะหูว่า,าบรรยากาศทางด้านในมันเป็นแนวใดเขาอ,อาจจะเห็นเพียงตั้งแต่ทางด้านนอกเนาะที่เป็นปาก ทับเนาะที่เป็นก,กว้างๆค่ายขึก้กันคับใบบัวนี่แต่ว่าเข้าไปทังด้านในแล้วทุกท่านมันจะเลือกลงไปแล้วก็จะเป็นหินเป็น,นอันลงไปอีกเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นทางขึ้นเนาะเพื่อนก็ได้สร้างบันไดคันด่เนาะทางขึ้นให้เราเข้าไปเที่ยวชมทังนั้นนได้แล้วทุกๆปีเนาะทุกท่านเพื่อนก็จะมีการเฮ็ดบุญสวดกุบุญก,กุศลเนาะหากับผู้ทีเพื่นอนดวงวิญญ,ญาณเนาะที ได้จากไปนั่นแล้วเนาะในของวันทีสาวซีพจิ๊กเนาะของทุกๆปีนั่นเองก็คือจะเป็นการลำมนึกถึงผู้เสียชีวิตเนาะนี่เนาะทุกคนในขอเขตบริเวณนี้ก็คือจะแมนเป็นจุดที่เิ่นฝังเกี่ยวกับโครงกระดูกเนาะหรือว่าฝังศพทีของผู้เสียชีวิตทางด้านอา่ยันไนท์ทานั้นออกมาทางด้านนอ,อกเนาะบรรยากาศอยู่ในจุดนี้เนาะรู้สึกว่าวังเวีหน่อยอหนึ่งเ<บ>นาะ ก็จะมีปายฟปกจะอยูอ่แถวนี้แถวนี้ก็คือจะแมนเบิร์ตแหละถูกทานในขอบเขตบริเวณนี้เนาะสามร้อยเจ็ดสิบสี่ชีวิตเด้อดถูกทานเนาะอเทรียดับศูญในไม่กี่นาทีนั้นเลยถือได้ว่าโหดห่ายเติบเนาะในการเสียชีวิตเพราะว่าจะเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้ที่เพิ่นบาดเจ็บเนาะก็คืออยู่ในนั้นถือว่าเป็นขุมรีไพรขนาดใหญ่เลยนะในขอเบเขตนี่นเนาะแนอเทรียดับสูญในบาดเจ็บนแต่ว่าเป็น บอทำทีธรรมดานาะแต่ววาบอธรรมดาน้อพื้ที่ทางพระเจ้าวรวนั้นแหละเพราะว่าในแข่งเส้งขวางแข่งหัวพันที่เป็นแขวงหนึ่งนอที่เป็นยุทธศาสตร์ในเรื่องของการเหตุสงครามแล้วก็ชื่อทิ่มลูกระเบิดร้ายที่สุดนาอในบสปปเราเขาเลยก็คือแม่นแขวงเส้งขวางแล้วก็แข่งหัวพันนี่เองถ้าว่าไปหลายๆสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนาะบบกว่าจะเป็นทงหายินบ่อนี่ว่าที่อื่นท่าน ทางด้านหน้าของปากคำปิวนั่นเองเนาะใหญ่ใช้เวลาบ่โดนแป๊บนึงเนาะยางก็คือบางห้อดแล้วเป็นนี่ก็ย่างเข้ามาในจุดบริเวณนี้ในส่วนทางด้านหน้าเราก็คือจะเป็นบรรยากาศลักษณะประมาณนี้แหละนะก็จุดที่ขะเจ้าห็นแล้วเป็นยู่ส่วนของทางด้านหน้ามีเลยเนาะแต่ว่าทุกคนจะเห็นเป็นสภาพทุกคนเข้าไปสังขารดำเนาะอทางด้านหน้าจะแมนเนาะเป็นควันทำที่ของระเบิดนั่นเองเหตุการณ์เนาะที่เกิดขึ้นปากทำ อยู่ในลาวเขาก็คือโชคนักตักทำปิววันที่16พฤพจิก1968เนอะเฮ้าบินของอเมริกาได้ยิงลูกศรแบบไผ่หยอดมาในทำปิวละอียดันได้เขียนค่าประชาชนทีรีภายในทงเสียชีวิตบาทเดียวนอะก็คือ3 7 4คนหังนั้นในวันที่16พีพจิกของทุกๆปีเนอะจึงกลายเป็นวันละนึกและไว้อาลัยถึงหลวงวิญนาณของพ่อแม่ประชาชนที่บริสุ์เนาะที่ได้เสียชีวิต ในข้างนั้นมีไพ่เนาะเราก็ถือลูกสอนไฟนั่นเองงี้เข้ามาเนาะมี่ายจุดนานทุกปีนะทุกพานคนก็จะมีการเท็ดบุญหาดวงวิญญาณเนาะผู้ที่คนเสียชีวิตนี่เนื้อเข้ามาก็คือจะเป็นลักษณะเป็นปากแบบนี้เลยแต่ว่าทุกพาร์ทเมื่อยางเข้าปล่อยฮอดไพสด้านในแล้วฮะมันจะมีเปลี่ยนทางหลงไปเราก็จะเป็นโพ่งนี้ง่เป็นเลยถือได้ว่ากว้างเลยแล้วใน แต่ละ้านี้คือว่าย่กนนะก็จะเห็นเป็นเหมือนว่าก้อนหินนะที่ตกลงมาเนาะลงมาในพื้นเดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นในภาพอยู่นะเพราะว่าข้าพเจ้าก็แข็งใจเติบเนาะที่จะเข้าไปภาย้ายใดเนาะแต่ว่าหูซึกเข้าในจุดนี้มันหูซึกกล่าวหวังเวเติบได้ทุกท่านมันให้ความรููสึกเลยเนาะว่าเฮาหู้เนาะว่าในจุดนี้มันมีเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตอะไรอย่าเฮาหู้ว่าเอ้มันคิดสมนึกของคนเฮาเนาะทุกคนมันเห็นในเฮามันขึ้นมา เกี่ยวกับความย่าหนะเนาะในจุดบริเวณขอบเขตแถวนี้ก็คือจะเพราะว่าหลายทานเนาะก็จะเห็นเพียงตั้งแต่ในขอบเขตบริเวณนี้เนาะที่เพิ่นมาเที่ยวหรือเพิ่นกลมาถ่ายภาพลงเนาะแต่ว่าบบได้ถ่ายในห้างด้านในเนาะแต่ว่าจุดแต่ว่าครั้งนี้ขาพเจ้าได้มาเ่าจังไรก็ตามขนาดใหญ่เลเป็นสีดำเข้าไปหดอันนี้ภายดนในเลยก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะนี่เิ่นกจะนอันนี้ขับเจ้ากับโบน่ใจยเนาะว่าซื้อถึงอย่าง แล้วให้ผนอันไหนเนาะที <pl ains> ่ลานทของเที่ยวกนมาเที่ยวแล้วพนนาเอาเป็นก้อนหินมาหยงเข้าไปเตียงอีกทุกเป็นกล่องในกล่องแบบนี้แล้วไต่ทู่เนาะแต่ว่าพอเขามาเกลเกตบริเวณเถายางข้าไปยางเข้าไป้านในตืมอีกก็จะได้เนาะเป็่นถ้าทีวาเลิกพอสมควรเลยแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บบ่ได้มีการนํานำไต้เฟนอะไต้ไฟใส่ให้มันหุงเนาะก็จะตาไว้แบบนี้เกลเขตบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เพียงโล่งกว้างเนาะ คือจะเปลี่ยนปากประมาณนี้แสงซองเข้ามาเนนี่คือจะเป็นในส่วนของภายนอกเนาะแต่ว่าภายด้านในจะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าว่าท่านไดเบึ่งวิดีโอนี้จบเนาะก็จะหู้ว่าภายด้านในของทำปิวอาเป็นแนวใดนนะอีกเนาะคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้สำหรับท่านแล้วเนาะเดี๋ยวพาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศทางด้านในตึมเนาะ ด้านหานค่อนข้างว่าจะมืดล่า่เนาะก็ต้องในใ่เป็นแฟลชโทรศัพท์หรือไฟสายโคมการนั่นเองยัง้ามาได้เห็นอานกาศนี่เป็นพว่งกว้างลนทุปกรณนอยู่จุดนี้ก็ได้นี่เนาะทางนั้นเทิงกับกว้างลายอันุ่มพี่เนาะเขาจะสังเกตเห็นทางด้านในใน,นจุดนี้เป็นขเมเหลาดำเช่นกันเนาะ ดูดูลงไปก็มืดเลยนี่ทางด้านนอกเข้ามาขันยางเข้ามานี่ก็ไก่เติบลบประมาณ30มมตรได้เนาะรือว,ว่าเป็นโพงทางด้านนอกปากก็เป็นค่าคือครับปากจอบนี่นะแต่ว่าเข้าเข้ามาด้านในมันจะเป็นกว้างไต้แฟรไหมปับไฟขึ้นเติม ลุม่มบุ๊มันจะกว้างพวกห,โหนะูเนาะเสียดายคิดว่ามีอันไฟเป็นไฟใตไฟให้พ่าลงมาด้านลุมก็จะเป็นมันจะเป็นโพรงก,กว้างเลยทุกท่างมันมันบ่นเห็นเนาะแยงเห็นได้บอกบ่เห็นเนาะอ่าพอพ,อพออ่อเออพอพอ,พอ,พอได้อยู่ นี่เนาะแบบประมาณนี้เออดับพอดันแสงได้อยู่ลงมาจาักหน่อยหนึ่งก่นอนอยู่ด้านเทิงเนาะมันจะเป็นอยู่เทิงสุดแล้วดัมลงมาจะเป็นอ่าเรียกว่าเป็นค่อยลงมาทา,างด้านลุมอ่าแม่ตู้คนนั่นผู้เพคนอยู่ทางด้านหน้าเนาะห้านขายเครื่องเด็กคุนบอกว่าเข้ามาทางด้านในนี่ประมาณสามร้อยเมตรเนาะ จากทางปากห่เข้ามาตืมอีกที่เป็นพรงขอิตนั่นแยงสร้งบ้าตื่มประมาณนี้ทุกคน,นเนม,มูเบเมาด้หรอบนลัยเทาไโมผ้กเขาเมานันถึงก็นด้พูดผิดมปเลย อีกขนาดคนไฟอ้ดดูมันต้องได้ข้ามไปอีกเนี่ไปบ่ปได้ด้วยต้องได้ปีนขึ้นไปมันไปต่อบ่ได้แล้วเพราะนั้นเึงใ้คันชิไปต้องได้ปีนไปต่อ เป็นลุมลงไปไมันจะเป็นก้อนหินอีกด้านหนึ่งเนาะถ้าเขาจะไปต้องได้หยยบไม้นี้ขึ้นไปเติมอีกลงไปด้านลุม่มขึ้นได้รขึ้นบ่ได้นั่นเลยเห็นไหมีอย่างวะด้านลุม ระเบิดยิงลงมามา,าลมบ่แค่เน่าจะไม่แอนตี้เนาะหลังแจกอันยิงลูกศรไฟเข้ามาแล้วอันมันสะเทือนบบป,ประมาณนี้บ่สะเทือนแล้วอันก้อนหินมันหล่งลงลนลงมามันมีความเป็นไปได้ก็เพราะว่าสังเกตเมองแบบนี้เนาะมันมีความเป็นไปได้ที่ลักษณะเป็นแบบนั้นน่ะลูกท่าน แมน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 ความเจ้าเลยมันมันแบบเหมือนว่าหินเป็นตกลงมาเนาะทางด้านลุมนี่ทุกท่านหินเป็นก้อนบากใหญ่ได้ดิทีตกลงมาอันนี้คือจุดที่ข้าพเจ้าย่างเข้ามาเนาะมันจะอยู่ทางด้านถึงพุ่นมากันย่างลงมาทางด้านลุมอึ้มเนาะบรรยากาศอึ้มอะไอยู่ในนี้ทุกคนได้ มีไปต่ออีกแล้วเดียว่อู้เป็นธรรมใหญ่น,นะสมพ่อเขาเป็นถือว่าเป็นบอลลีไพได้เป็นพงใหญ่เลยแหละบ่ลแมวน้อยได้ดีทุกคนสังเกตบึงทางด้านในเข้ามาฮอดทางด้านในจุดนี้แล้วพงบบกใหญ่งงๆเลยนาองทางด้านเถิงเพดานทางด้านเถิงเขาคำังู้แบบนี้เนาะครับพระเจ้ากับพากันซื้ออันไฟก้านเนาะซื่อไฟก้านมาตั้งแต่ในตัวเมืองี่ ฮะได้พอแล้วแหละอากาศรู้สึกว่ามันอึมแ่บหายใจฟืดแล้วอากาศมันนิ่งอากาศบไทยเทมันฮ้อนเราตอนนี้รู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่าอากาศบบอยากไทยเทมันจะเป็นโพรงใหญ่ทองนันเทิงพูดทุกคนนันเทิงพูดของ,น,งนั้นเทิงเป็นโพวงใหญ่ๆเลยนี่จะมีก้อนหิน เลิกเล็กเล็อกอีหลีเกดสิลสถลาลมถ้ามยิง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 ยิบัดเดียวนั่นเลยยิงลายลลลามาคือเอาเห็นในหนังนั่นแหล <c oughs> ะ้หายใจไม่ออกละอากาศอับละท,ทำาดได้คือทำผูนับอยู ยังไปต่อบบได้เนาะควรแต่ว่าอากาศหายทบโพอเร,ร่ผมสึกว่าหายใจฟืดกลับก่อนเนาะถือว่าเข้ามาในเลือกเตะพอสมควรละนอกจากทางด้านหน้าแล้วทุกคนเข้ามาถือว่าอันซีนได้ดีทุกคนข้างเลกเนาะที่เข้ามาแบบนี้เพราะว่า ได้เห็นในออของหลายคนรีวิวเนาะอันนี้บูเวนขาพระเจ้าว่าว่าตัวเองสามารถเข้ามาได้เนาะบูเอกว่าตัวเองอเห็นได้ฮะนะแต่ว่าเห็นหลายๆคนที่เพิ่นมาขาพระเจ้าก็เบิ่งก่อนแล้วก็จึงมานี่เนาะเห็นเพิ่นรีวิวก็เห็นแต่ส่วนทางด้านหน้าไ่ได้เห็นเพิ่นเข้ามา,างด้านในพี่เนาะเข่า <c oughs> แต่ว่ามันเข้าไปได้เติมอีกอยู่ทุกคน จะว่าต้องมีไฟกา้านมีไฟแยงอีกคักนเนาะผมแลอีกอย่างหนึ่งตอนนี้หันอาอากาศอั u อั p หลายเนาะอยู่ในนี่เหมือนว่ามันนิ่งเลยทุกคนอ,อยู่ในนี้นะบมมีอากาศท้ายเทคือกับอยู่ส่วนทางด้านหน้าชุดทางด้านหน้าแห่งเห็นเป็นอันขี้าวเมาเนาะแล้วก็ชุดนี้ คืออันมูว่าเาอนว่าน่าจะเป็นย่อยหินเนาะก้อนหินถล่มลงมาตกลงมาในตอนทีถือลูกศรไฟนั่นจุดต่างๆแต่ถือว่าเป็นกว้างเนาะทำกว้างหลายนี่โพงกว้างหลาย่จุดนี้ทคนท้งนั้นถึงคุณสูงหลายสิบเมตร นี่มันจะเป็นลักษณะคือมันจะลงมาแบบเติมอีกเหมือนบอคนคือกบจริงค่เขาจะบอเป็นก้อนหินถ้า,ถาล่มลงมาเนาะอย่างนี้เขยา,างขึ้นไปส่วนกคือส่วนทางด้านหน้าน,นแนบบนี่คือเป็นทางยางาใครเนี่ย,ยวนนี้มีลมทอแลนะตอนนี้อากาศเย็นตอนนี้ เมื่อกี้นี่ลงไปอากาศบลทายเทเลยเนาะนิ่งหายใจฟืดถ้าเขานี้เป็นไฟกา้านใหญ่ๆนะเนาะซองเข้าไปเห็นจะเห็นมุมที่กวงกว่นนั้นทั่วเป็นปากถ้ำที่ว่าใหญ่หลายทุกคนใหญ่ๆเนาะยังหาว่าทางด้านในใหญ่กว้างหลายาแล้วคำนี้เบึงในส่วนของที่เปลี่ยนทางด้านหน้าเนาะเป็นปากทางด้านหน้าสมนี้เขาคือมันน้อยเนาะ แต่ว่าพอเข้ามาหางด้านไหนแล้วโอ้ใหญ่ไรจุดเบิงบริเวณนี้นี่นักท่องเที่ยวภายในนาะคนที่คนพักพักกันมาเที่ยวเพิ่งจะน,กนำก้อนหิน,นาหมาหยอกมาอันนี้ไว้เนาะเราก็นำมีทูบมีมีทูบมีเทียนที่เพิน่นำมาใต้ในส่วนนี้เป็นปากถ้ำ 你如果跟那个了，你考虑这个。